เอาละครับพลังที่ทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเกิดการเรียนรู้ในสิ่งต่างๆได้มากยิ่งขึ้น นั่นคือการที่เราทำในสิ่งเดียวและมุ่งเน้นเพียงสิ่งเดียวให้เกิดการพัฒนาและเรียนรู้และรับใช้ในสิ่งที่ตัวเองมีทำให้เกิดผลประโยชน์ในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ การใช้ชีวิตนั้นไม่ได้ใช่สิ่งยาก ไม่ได้ใช่สิ่งง่าย หรือไม่ใช่ความเป็นมนุษย์หรือความเป็นคนที่ได้เติบโตได้มากยิ่งขึ้น นั้นคือการใช้แบบมีวินัย แบบมีวินัยควรใช้อย่างไร หรือปฏิบัติอย่างไรให้มันได้ส่งเสริมในสิ่งที่เราเชื่อได้มากยิ่งขึ้น การเป็นมนุษย์ไม่ใช่ว่าเราจะทำให้เรากลายเป็นสิ่งที่เชื่อมั่นในสิ่งที่ต่างๆ และได้เรียนรู้ว่าการทำในสิ่งต่างๆนั้นคือการคือการการเกิดผลที่จะเป็นมนุษย์ได้มากยิ่งขึ้น เราวันนี้อาจจะไม่เป็นมนุษย์ หรือเราวันนี้อาจจะไม่เป็นคนที่เป็นคนที่ดีแต่ว่าเราปรับเปลี่ยนกันได้หรือพัฒนากันได้โดยใช้วินัยนั้นให้เกิดประโยชน์ โดยการเรียนรู้ว่าวินัยในสิ่งต่างๆนั้น คือการทำให้เราเกิดประโยชน์ได้มากยิ่งขึ้น หรือทำให้เราได้เรียนรู้ได้มากยิ่งขึ้น โดยใช้สิ่งที่เรียกว่าวินัยการกระทำนั้นจะนำพาผลไปสู่ความดี วันนี้ชีวิตคลายทุกข์ขอสวัสดีครับ